พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชหฤทัยอย่างเต็มเปี่ยม ที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการสาธารณสุขเพื่อคนไทยทุกคนทุกหมู่เหล่า โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชจึงก่อกำเนิดขึ้นตามมติคณะรัฐมนตรีวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2519 จำนวน 21 แห่ง ในภาคเหนือ 6 แห่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 9 แห่ง ภาคตะวันออก 1 แห่ง ภาคกลาง 1 แห่ง และภาคใต้ 4 แห่ง เพื่อดูแลสุขภาพของประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารให้เข้าถึงการแพทย์และการสาธารณสุข ตลอดเวลาที่ผ่านมา พระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยม ทรงดูแลโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่ง และประชาชนในพื้นที่ด้วยพระองค์เอง แม้จะเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยห่างไกลเพียงใดก็ตาม พระเมตตาดังสายฝนริน เป็นที่ประจักษ์และซาบซึ้งในหัวใจของแพทย์ พยาบาล เจ้าหน้าที่และพสกนิกรทุกคน ความปลอดภัย ความทุกข์สุขของพสกนิกรอยู่ในสายพระเนตรพระกรรณพระราชหฤทัยเสมอมา